สวัสดีครับกลับมาพบกับหมูสนามพรีวิวก่อนเกมประจำวันที่ 4 มีนาคม 2566 กับทีเด็ดบอล 2 คู่และไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันเตรียมเปิดสนามกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์เตะเวลาตี 2ฟอร์ม5นัดล่าสุดเจ้าบ้านเอเวอร์ตันชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 และทีมเยือนสเปอร์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การทำทีมของชอนไดพาทีมเดินหน้าเก็บแต้มสำคัญมาได้อย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วเป็นการแบ่งแต้มกับเชลซีมาได้ ซึ่งทำให้ผลงานของทีมตลอด 3 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใคร แต่ยังจมอยู่ท้ายตารางมีโอกาสตกชั้นอยู่พอสมควรทางฝั่งของสเปอร์ไม่มีกุนซืออย่างคอนเต้แล้ว หลังโดนปลดซึ่งฝากผลงานไว้ในเกมล่าสุดที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมาแต่ผลงานของทีมก็ drop ลงไปเยอะประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงน่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พอสมควร มองดูแล้วเกมนี้แม้สเปอร์จะเสียเปรียบเรื่องการไปเยือนและยังไม่มีโค้ชแต่ที่สำคัญสเปอร์พวกเขานั้นมีนักเตะที่มากความสามารถไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนซอนฮึงมินรวมถึงตัวหลักๆก็ยังอยู่ครบนะครับเรามาดูราคาต่อรองคู่นี้กันนะครับเลเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ต่อที่เสมอควบครึ่งราคานี้อ้างอิงจาก GMZ Sport ของ GMZ 168 นะครับและคู่แรกผมขอแนะนำเชียร์ทีมเยือนสเปอร์นะครับแล้วมาต่อคู่ที่ 2 นะครับ ไปในลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซัสเซาโลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโนเตะเวลาตี 1:45ฟอร์ม5นัดล่าสุดของเจ้าบ้านซัสเซาโลชนะ 4 แพ้ 1 และทีมเยือนโตริโนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับซัสเซาโลผลงานเยี่ยมเลยก่อนเบรกทีมชาติชนะมา 4 เกมติดด้านโตริโนเองก็ทำได้ดีก่อนจะแพ้นาโปลีมาในเกมล่าสุดและเกมรุกของเจ้าถิ่นกำลังเล่นด้วยความมั่นใจและนัดนี้น่าจะเบียดเข้าวินไปได้นะครับเรามาดูราคาต่อรองคู่นี้กันนะครับเลเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างซัสซอโลต่อที่ราคาเสมอ ราคานี้อ้างอิงจาก GMZ Sport ของ GMZ 168 นะครับและคู่ที่ 2 ผมขอแนะนำเชียร์เจ้าบ้านซัสซอโลนะครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับคู่แรกเอเวอร์ตันพบกับสเปอร์สเปอร์ต่อที่เสมอควบครึ่งแนะนำต่อสเปอร์นะครับคู่ที่2ซัสซอโลพบกับโตริโนซัสซอโลต่อที่ราคาเสมอ แนะนำต่อซัสซอโลนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอล2คู่ของวันนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือถ้าสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูสนามบอลเต็งด้วยนะครับหรือถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือ @GMZ168 นะครับ